อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์นะครับ วิธีการหา app เพื่อที่จะคำนวณปุ๋ยนะครับ มาที่ Google Play Store นะครับ มีไหมเอ่ย ใครมี นี่นี่นี่ตรงนี้นะ app ตัวนี้นะครับ เป็น Google Play Store กดไปเลยครับ ตึ้ง เสร็จแล้วก็มาค้นหา app นะครับ ให้พิมพ์คำว่าคำนวณปุ๋ยนะครับ กดค้นหานะครับ โอเครูดไปนะครับ app ที่ผมจะแนะนำนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า app นี้นะครับ ที่มีใบไม้สามใบนะ กดเลย ตึ้ง กดติดตั้ง นี่ตรงนี้นะ กดเลย ตึ้ง <coughs> รอแป๊บหนึ่งติ้ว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  <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะครับ กดเปิด นี่นี่นี่กดเลย ตึ้ง อันนี้ก็มันจะถามเรามีอะไรใหม่ กดโอเคครับ โอเคไปเลยนะ กดไป ทีนี้มันจะมาเจอ คลิกตรงนี้นะครับ คำนวณปุ๋ยนะ คำนวณปุ๋ยกดเลย ตึ้ง โอเค อันนี้คือปุ๋ย เอ็น พี เค N N ก็คือไนโตรเจน P โพแทสเซียม K ฟอสฟอรัสนะครับปุ๋ยนะครับ ในปกตินะครับ ในหนึ่งกระสอบเนี่ย มันก็จะมี ห้าสิบ กิโลนะครับ ให้เราคำนวณให้ได้นะครับว่าเราจะต้องการกี่กระสอบนะครับ เออ ในสวนเรานะ สมมุติสลัดตะเรียบร้อยนะครับ จะเอา ยี่สิบ กระสอบนะสวนผมนะ เอาของผมเลยนะครับ ยี่สิบ กระสอบเนี่ยเราต้องคำนวณให้เป็นกิโลก่อนนะ อ่า กดเครื่องมือ ยี่สิบ นะครับ คูณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่งพัน กิโลเนาะ กิโลนะครับ หมายถึงว่าเราจะต้องเอ่อใส่เป็น หนึ่งพัน กิโลเห็นไหม ตรงนี้ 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 คือเราต้องการ หนึ่งพัน กิโล อ่า ใส่ไปนะ คลิกอีกทีหนึ่งกด ศูนย์ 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 โอเคนะครับ เอ่อ สูตรปุ๋ยนะครับที่ต้องการนะครับ นะครับ N P K นะครับ เราต้องการ อ่า สูตรอะไร อ่า ในส่วนของท่านนะครับ อย่างผมเนี่ยผมต้องการ อ่า ยี่สิบห้า นะครับ เป็นไนโตรเจน คือผมอยากต้องการเร่งมันนิดนึงครับ ใบรู้สึกมัน <laughs> มันไม่ มันไม่ดีเนาะ แล้วก็ P อะไร P ฟอสฟอรัส โทษทีครับ P ฟอสฟอรัสเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่ อ่า ผมต้องการ สิบ นะครับ ไม่รู้มันหายไปแล้วมั้ง อ่า ตัวท้ายนี่ผมต้องการสัก ยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เรากดตรงนี้เลยนะครับ มากดที่คำนวณเลย นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม เรากดคำนวณตึ้ง เขาจะคำนวณนะครับว่าเราจะต้องการซื้อ ปุ๋ยสำหรับไนโตรเจนคือยูเรียล่ะเราต้องซื้อกี่กี่กระสอบเนาะสองคือเราจะต้องซื้อปุ๋ยตัว สิบแปดสี่สิบหกศูนย์กี่กระสอบนะครับ แล้วก็เราจะต้องซื้อสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์กี่กระสอบนะตัวนี้ตัวเลขออกมาแล้วนะครับความจริงถ้าเราทราบราคาเขาก็คำนวณราคาให้เราเรียบร้อยนะครับว่า จะ ราคาเท่าไหร่ทั้งหมดนะครับโอเคประเด็น ตัวนี้คือคำนวณมานะครับว่าปุ๋ยยี่สิบกระสอบที่เราต้องการเนี่ย ก็คือ จะต้องมีไนโตรเจนสี่ร้อยเห็นไหม เขาบอกว่าไนโตรเจนเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบแปด อ่า กิโลอ่าสี่ร้อยห้าสิบแปดกิโลเนี่ยมันก็ต้องมาคำนวณนะครับ ว่าเป็น เป็นกี่กระสอบนะ อ่าสี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับหารด้วยเท่าไหร่ครับกระสอบละห้าสิบใช่ไหม ก็เป็น เก้าจุดหนึ่งหก ก็คือเก้ากระสอบนะจดไว้เลยนะครับ P ฟอสฟอรัสตัวนี้นะครับ คือเราจะต้องซื้อสิบแปด สี่สิบหกนะกี่กระสอบนะ ก็ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสามเก้า กับสองร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับ อ่าหารเอาไปหารนะครับ สองร้อยสิบเจ็ดหารห้าสิบ เท่ากับสี่กระสอบนะครับโอเค โอเคเหลือตัวสุดท้ายนะครับ โพแทสเซียมตัวนี้นะ อ่าตัว K นะครับ สามร้อย สามสิบสามกิโลเอามาคำนวณนะครับว่ามันจะเป็นกี่กระสอบนะครับ สามสามสาม จุดสามสามอ่าไปไหนก็ได้เพื่อจะรู้นะครับหารเท่าไหร่ครับห้าสิบ ก็แสดงว่าจะต้องใช้ตัวครับตัว K ครับ K โพแทสเซียมเนี่ยก็คือ หกจุดหก หกจุดหก กระสอบก็คือเป็นตีเป็นเจ็ดแล้วกันอ่ะตัวนี้ใช้อ่ะตัว หมายความว่าเราจะใช้ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์เนี่ย เจ็ดกระสอบ อ่าจำได้ไหมครับเมื่อสักครู่นี้กี่กระสอบละ เมื่อสักครู่นี้ก็คือ N ไนโตรเจนนะครับเราก็จะสั่งเก้ากระสอบนะครับ ส่วนอ่า สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์เนี่ยเมื่อสักครู่กี่กระสอบครับสี่กระสอบถูกต้องไหมโอเคแล้วก็ตัวตัวศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์เราก็สั่งเท่าไหร่ครับ หกหรือเจ็ดกระสอบนะครับก็ประมาณนี้นะครับเวลาเราจะสั่งนะครับเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสูตรที่เราต้องการก็คือมันจะได้สูตรนี้เลยนะครับ ยี่สิบห้า สิบ ยี่สิบนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใช้สูตรอื่นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับประมาณนี้เนาะโอเคนะครับสวัสดีครับ